เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอาจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้ DYU A5 นะครับ พาอัลฟากับอัลฟี่เนี่ยไปวิ่งเล่นนะครับผมเพื่อออกกำลังกายนั่นเองนะ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้สายจูงแบบนี้นะครับ พาเขาไปเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หมาพันธุ์ใหญ่แบบนี้เขาก็ต้องการแบบวิ่งหนักๆนะครับ จะได้เผาผลาญสิ่งที่เขากินเข้าไปนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างนี้นะ น้องหมา2ตัวเนี่ยน้ำหนักรวมกันเนี่ยก็ประมาณ 50 กิโลแล้ว <laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะกับจักรยานคันเล็กแค่นี้นะครับ ที่ผมจะ adapt นะครับก็คือมีแบบเป็นเหล็กตรงนี้นะครับ เกี่ยวไปเลย แต่ว่าผมจะเกี่ยวจากอันนี้แทนดีกว่า ได้แล้ว เนี่ยเวลาเราพาน้องหมาออกไปขี่รอบๆหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ ต้องพกแบบถุงขยะอะไรเงี้ย เวลาเขาอึก็จะได้เก็บได้เลยนะครับ ไปลอง เฮ้ย เฮ้ย เอาได้ไง เอ้าหรือไม่ได้ใส่เหรอ เกือบแล้ว โอ้ย นี่ไง ไปโดนอันนี้
ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน้องหมา2ตัวเนี้ยน้ำหนักรวมกันก็คือประมาณ 50 กิโลเลยนะ สรุปว่าได้เฉยเลย แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ หมาใหญ่เนี่ยต้องการวิ่งเยอะๆนะครับ จะได้เผาผลาญพลังงาน จะพาเขาวิ่งเองก็วิ่งได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่นักวิ่งเนาะ แต่ตอนนี้ผมว่าสบายขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วยพาน้องหมาวิ่งได้ดีมากๆเลยนะครับ จักรยานไฟฟ้าตัวนี้คือ DYU A5 นะครับ เป็นจักรยานที่วัสดุดูพรีเมียมมากๆนะครับ งานประกอบโอเคเลย สามารถกันน้ำกันฝุ่น IP54 ได้นะครับ ล้อที่เขาเลือกใช้เป็นแบบยางลมนะครับ ขนาด 14 นิ้ว เวลาเราขึ้นเนินเนี่ยนุ่มอยู่นะ เพราะว่าเขามีโช้คคู่หน้ามาให้เรานะครับ รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเลย มีเบรกหน้าหลัง มีไฟหน้าไฟท้ายมาให้นะครับ และที่สำคัญในจักรยานรุ่นนี้ให้เบาะหลังมาเพิ่มด้วย จะพับเก็บตอนออกไปเที่ยวเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ จากจักรยานคันใหญ่ๆก็เหลือเล็กแค่นิดเดียวเองนะครับ พอพับแล้วเนี่ยใช้พื้นที่ในการเก็บน้อยมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
สำหรับแบตของจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับผมเขาเป็นแบตแบบที่เราสามารถดึงถอดออกมาแล้วก็เอาไปชาร์จในบ้านได้ด้วยนะครับ เราสามารถถอดตรงเนี้ยสายไฟตรงนี้ออกใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีที่จับตรงนี้เนาะเขาจะมีที่เสียบกุญแจนะครับ เสียบเข้าไปหมุนปุ๊บแล้วก็ดึงออกได้นะครับ แต่ว่าต้องถอดเบาะออกก่อนนะ รูชาร์จเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลย
สามารถชาร์จเต็มได้เร็วมากๆ เพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง จริงๆ แล้วเวลาเราชาร์จเต็มหนหนึ่งเนี่ยเราสามารถขับไปได้ประมาณ 30-40 กิโลเลยนะ ซึ่งมันก็เพียงพอต่อกิจกรรมภายในบ้านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะปั่นไปทำงาน ปั่นไปซื้อของ ปั่นไปเซเว่น หรือว่าจะขี่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ย ก็ผมว่าหลายวันเลยนะกว่าจะได้ชาร์จทีหนึ่ง อย่างของผมเองเนี่ยวันหนึ่งจะขี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ พาหมาไปตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ1อาทิตย์ผ่านไปแบตยังไม่หมดเลยนะครับ เท่าที่สังเกตเนี่ยน่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ชาร์จทีหนึ่ง
เห็นจักรยานคันเล็กๆแบบนี้นะครับผมเขาสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วเขาก็มีหน้าปัดที่เป็นเหมือนจอดิจิทัลตรงนี้นะครับ เอาไว้ดูรายละเอียดนะครับ พวกบอกความเร็ว โหมดการขับขี่นะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ระยะทางนั่นเอง เราสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงกลางนี้ เวลาจะเอาจักรยานออกมาขี่เนี่ยเราก็กดปุ่มเปิดค้างไว้ก่อน มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาเราต้องการเปลี่ยนโหมดนะครับเพื่อเร่งความเร็วเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้ 3 โหมดนะครับ จะเห็นว่ามีโหมด Eco โหมด Medium แล้วก็โหมด High นะครับ โหมด High เนี่ยสามารถขับได้แรงสุดถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
และด้วยความที่จักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับเข้ามาพร้อมกับมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับ บิดคันเร่งแล้วก็ออกตัวไปได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราบิดไฟฟ้าไปเนี่ยแล้วเกิดแบตหมดขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันเป็นจักรยานไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปั่นไปต่อได้นะครับ เจ้าตัวจักรยานเขาเองเนี่ยก็จะมีระบบ Kick Assist ด้วยนะครับทำให้เราเลือกได้ว่าจะปั่นก็ได้จะบิดไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าจะทั้งปั่นทั้งบิดไปพร้อม ๆ กันก็ได้นะครับ
หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้จักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยคือแน่นอนว่าตอบโจทย์ผมสุดๆเลยนะ เพราะว่าผมเป็นคนอยากได้เองแล้วก็ซื้อมาเองนะครับ หลักๆของผมเนี่ยก็คือเรื่องของอัลฟาอัลฟี่นะครับน้องหมาในบ้านเนี่ยแหละ และคนในบ้านเนี่ยก็ได้ใช้ด้วยนะครับ ทั้งออกไปซื้อของหรือว่าจะปั่นไปหาเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยก็ได้ใช้งานเหมือนกันนะครับ โดยรวมเนี่ยตอบโจทย์ผมมากๆนะครับกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่เขาให้มา ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีบ้านนะครับ มีลูกแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยผมว่า DYU A5 เนี่ยก็น่าจะเป็นคู่หูที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยจูงหมาไกลๆเลยว่าต้องวิ่งด้วยอะไรอย่างงี้นะ ขี่พาลูกพาหลานนะครับไปสวนหรือว่าจะพาไปซื้อของหน้าหมู่บ้านเงี้ยก็สะดวกสบายเลยนะครับ ส่วนใครที่อยู่คอนโดเนี่ยจักรยานนี้เป็นจักรยานที่พับได้นะครับ พับแล้วเนี่ยเล็กมากๆ เก็บง่าย ไม่กินพื้นที่นะครับ จะขี่ไปทำงานหรือซื้อของใกล้ๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องรถติดนะครับ จริงๆ แค่นี้เนี่ยชีวิตก็จะสะดวกสบายขึ้นประมาณหนึ่งแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา 32,900 บาทนะครับผมซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ของ monowheel.bike นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูรุ่นอื่นด้วยอะไรเงี้ยผมจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็จะมี Line แอดของทาง monowheel ด้วยนะครับสามารถทักเข้าไปหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะครับแอดมินแนะนำดีมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้านะครับเดี๋ยวบอกลากล้องเลย <laughs> ไม่สนใจกล้องเลยนะนั่งนิ่งๆเลย โอเค แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้านะครับผม บ๊ายบาย